สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ แม่ส้มจะทำแกงจืดมะระยัดไส้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะวันนี้แม่ส้มใช้เป็น เนื้ออกไก่นะคะเนื้ออกไก่บดล้วน ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะก็จะมีพวก รสดี ชูรส เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวอะไรแบบนี้ค่ะแม่ส้มใส่ วุ้นเส้นลงไปด้วยนะจ๊ะวันนี้ซื้อมะระมาทั้งหมดสี่ลูกค่ะหั่นหนึ่งลูกจะได้ประมาณสี่ชิ้นก็ชิ้นแบบนี้นะคะกำลังน่ากินค่ะแล้วก็ถ้าชิ้นเล็กเกินเนี่ยแม่ส้มกลัวว่า ไส้เขาอะค่ะตอนที่เรายัดหมูแล้วเนี่ยมันจะหลุดออกมานี่ใช้ใช้ อุปกรณ์ไม่สะใจเท่าใช้มือค่ะ นี่วิธีการยัดของแม่ส้มนะคะก็จะเอานิ้วเนี่ยแหละค่ะ ยัดยัดยัดไปแล้วก็ปัดปาดกดให้เขาแน่นๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เอ่อมันจะได้ไม่หลุดเนาะที่แม่ส้มใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยเนี่ยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยไม่แข็งจนเกินไปค่ะเพราะว่าเราใช้เป็น เนื้อล้วนเนาะ ไม่ได้ผสมมันมันก็จะมีความกระด้างนิดนึงเราก็จะเติมความให้เขานุ่มด้วยวุ้นเส้นค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะก็เตรียมค่ะเตรียมตั้งหม้อก็ใส่เกลือใส่ผงปรุงรสค่ะอันนี้เห็ดหอมนะคะถ้าใครชอบกินเห็ดหอมแรงๆสามารถล้างเห็ดหอมให้สะอาดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็แช่น้ำแล้วก็เอาน้ำที่แช่ค่ะมาต้มแต่วันนี้นะคะแม่ส้ม ใช้วิธีล้างแล้วก็แช่น้ำเอาน้ำแช่นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดมากนะคะ ถ้าเรา อยากให้น้ำมะระใสเนี่ยเราต้องใส่ น้ำประมาณนี้ค่ะตอนที่เขายังไม่ต้องเดือดแบบปุดปัดปุดปัดนะคะเพื่อนๆ ต้มมะระแม่ส้มใส่ผักกาดดองด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะทำให้รสชาติเนี่ยมีความแบบ ชูอะความหอมความอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้ะอันนี้คือหมูที่เหลือนะคะปั้นใส่ไปเลยไปตั้งโต๊ะกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีน้ำพริกปลาร้า ต้มมะระค่ะแล้วก็ผัก ผักลวกผักต้ม หาข้าวมานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวแม่ส้มจะขยำ น้ำพริกปลาร้าเลย อ่าปลาร้ามีทั้งปลาร้าหล่นของแม่ส้มเนาะแล้วก็มีนี่ค่ะอันนี้น้องชายเอามาให้ เป็นปลาร้าที่เป็นตัวตัวด้วยเพื่อนๆ น้ำลายไหล ได้กินก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ คนชอบอะเนาะ ผักเยอะๆเลยวันนี้ เอ่อ เก็บ ไม่มีเวลาเก็บอันนี้ได้นิดเดียวค่ะ เก็บใบตำลึงได้นิดเดียว แล้วก็ยอดไอ้ มะรุมได้หน่อยเดียวเอง แต่นี่มีดอกสโหน่ด้วยนะ มากินข้าวกัน อืม ยอดมะรุมค่ะ แล้วก็ ตำลึง เอาใบ แข็งๆออก จับเอาก็รู้เนาะ นี่ กินเลยมีประโยชน์จ้ะ อืม มะม่วง ตำลึงกับ มะรุม อืม มีกระเฉดด้วยค่ะ กระเฉดต้ม อืมอร่อย วันนี้ต้มเห็ดด้วยค่ะ ชิมปลาร้าน้องหน่อย อืม ชะอมค่ะ อร่อย อืม อืม ยุง ต้มมะระค่ะ ใส่ผักกาดดองด้วยจ้ะ อืม อืม อร่อย ขม นุ่ม อืม กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ